สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับในช่วงรอบเย็นของเรานะครับเหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับพี่นะครับมาพบกันนะครับเหมือนเดิมนะครับก็ องค์ละ300 บาทนะครับเดี๋ยวผมจัดแบบรัวๆเลยพี่นะครับวันนี้ทางช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับมีอะไรบ้างนะครับในช่วงรอบเย็นแอบมานะครับอยู่กับเราไม่เหงาแน่นอนนะครับอยู่ทั้งวี่ทั้งวันกันจริงๆนะครับในชุดวันนี้นะครับลองดูสิพี่นะครับช็อตเด็ดมีอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นรายการแรกเลยแล้วกันพี่ สำหรับรายการแรกของช็อตเด็ดนะครับในชุดเย็นนะพี่นะในชุดรอบแอบมานะครับมีทั้งความหลากหลายนะครับในหน้าพระนะหลากหลายจริงว่าพี่สมเด็จก็มีนะครับเอาเริ่มต้นรายการแรกเลยพี่นะหลวงปู่ภูนะครับอันนี้เป็นแขนกลม นะครับเนื้อแบบเขาเรียกอะไรโซนเนื้อแบบใช้นะครับอาจจะมีการแขวนการใช้มาก่อนนะครับหลวงปู่ภูวัดอินทร์ครับพี่นะครับพิมพ์แขนกลมนะ ก็เป็นสภาพที่ต้องใช้ว่าอาจจะแบบว่าเขาเรียกอะไรฉ่ำๆช้ำๆนะครับรอยใช้นิดหน่อยนะครับผมเอา300พี่300 บาทพร้อมส่งนะครับไม่มีค่าจัดส่งด้วยนะครับผมจัดให้นะครับในราคาเบาๆแบบเร้าใจของเรา300 บาท นะครับพี่300 บาทพี่นะปู่ภูแขนกลม นะครับแขนกลมมาไป300นะครับรายการแรกเลยนะครับจัดต่อเนื่องไปด้วยนะครับวัดเกต6ชั้นครับพี่นับองค์นี้คาบความเก่ามวลสารทุกอย่างครบถ้วนครับพี่นะครับหูเป็นคมเป็นแท่งขึ้นมาเลยพี่นะนะครับการกดพิมพ์ของเขาพี่6ชั้นอกตลอด สวยนะครับสวยใสไร้ที่ติครับพี่นะครับเนื้อแกร่งมาก นะครับพี่จ๋านี่สวยใสไร้ที่ตินะครับเนื้อนี่แกร่งมากๆสวยจริงพี่นะครับแล้วดูด้านหลังนะด้านหลังนี่เป็นมวลสารเลยพี่นะครับอันนี้จริงๆก็หน้าแขวนนะครับพี่ดูได้มารอยมวลสารละอองเกสรดอกไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวมีครบทุกส่วนนะพี่นะมีครบทุกเขาเรียกครบทุกองค์ประกอบนะครับ6ชั้นครับพี่นะครับแกะกรอบขายไปแล้วนะเอา300นะครับ300 บาทนะครับ300แล้วก็องค์นี้พี่นะพระรอดนะครับอันนี้เนื้อออกเขาเรียกอะไรโซนเขียวนะครับโซนเขียวก็พี่เขาเขียวแกร่งเขียวแห้งฝุ่นละอองติดอยู่เลยพี่นะพระรอดนะครับพระรอดมหาวันครับพี่นะครับ1 ใน 5เป็นจ่าภาคี300 บาท เนี่ยอันนี้เป็นพระรอดนะพี่นะพระรอดเอา300เนื้อสวยมาก สำหรับพระรอดนะพี่นะ300 บาทนะครับนี่เล่นกันด้วยความรวดเร็วครับพี่นะครับพระศิวลีองค์นี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยครับพี่นะครับพี่จ๋าพระศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับดูโซนเนื้อได้พี่โซนเนื้อแบบเขาเรียกอะไรเป็นโซนเนื้อพุทธคุณ นะครับเป็นโซนเนื้อผงพุทธคุณครับพี่นะครับองค์นี้จัดว่าต้องใช้ว่าอะไรเนื้อเดียวกับวัดพลับนะครับเนื้อสวยมากครับพี่ด้านหลังแตกรายงานระยิบระยับไปด้วยมวลสารอันหนาแน่น นะครับด้านหลังพี่ด้านแตกรายงานระยิบระยับโอ้โหแตกไปด้วยมวลสารอันหนาแน่นครับพี่300นะครับราคาแบบเขาเรียกราคาแบบไปเร็วๆไปแบบไวๆนะครับราคาไปแบบเร็วๆไปแบบไวๆครับพี่นะครับองค์ต่อไปนะครับลูนโหหนองหลวงชัดๆเลยพี่โอ้โหดูการหล่อโบราณเนี่ยนะครับสำหรับหลวงพ่อเดิมนะพี่นะหนองหลวงฐานสูงหน้าตาไม่มีผิดพิมพ์ครับพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นหล่อแบบธรรมชาติคราบความเก่าเศษฝุ่นนะครับคราบความเก่าเศษฝุ่นนะพี่นะร่องรอยการหล่อแบบธรรมชาติ เนื้อสวยมากพี่นะครับองค์นี้ก็แกะกรอบขายเช่นเคย300 บาทนะครับหลวงพ่อเดิมนี่นะ300 บาทนะครับ300 บาทองค์นี้เป็นจริงๆเป็นพระลีลานะครับนะเป็นอยู่ในสัดส่วนของเม็ดขนุนครับพี่นะครับโอ้คาบพี่เห็นไหมเนี่ยตรงนี้ตรงช่วงเท้าเนี่ยคาบทอง เห็นไหมเนี่ยคาบทองเอียงก็ไฟดูพี่จะเห็นเลยร่องรอยคาบทองเก่า เห็นไหมพี่จะเห็นเลยพี่นะครับร่องรอยการปิดทองเก่าอ่ะนะครับสำหรับองค์นี้เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะ เอา300สั้นๆพี่นะครับสั้นๆง่ายๆได้ใจความเลยพี่ลีลาเม็ดขนุน300 บาทนะครับสั้นๆง่ายๆได้ใจความครับพี่นะครับเหรียญอันนี้เป็นเหรียญสายอีสานนะครับอันนี้เป็นเหรียญของหลวงปู่สุขครับพี่นะครับแล้วโอ้โหพี่เอ้ยนะวัดโพไซทองครับพี่นะครับเจออย่างนี้ไม่จัดก็ไม่ได้ดิพี่นะวัดโพไซทองดูตัวตัดเลยตัดเดิมตัดธรรมชาตินะครับราคา300ไม่ต้องไปหาที่ไหนอีกแล้วนะครับหลวงปู่สุขวัดโพไซทองครับพี่คมกิฟ คมทุกสัดส่วนนะพี่นะคมทั้งฟอนต์ตัวหนังสือนะครับรอยเจาะปิ้นเจาะเดิมเจาะธรรมชาติ300 บาทนะครับปู่สุขวัดโพไซทองนะครับแบ่งปันนะผมบอกแล้วแบ่งจริงๆนะครับสายอีสานยังอีกหนึ่งเหรียญ นะครับองค์นี้อีกหนึ่งเหรียญครับพี่นะครับสำหรับสายอีสานนะองค์นี้จัดว่าเป็นอาจารย์ฟั่นนะครับเหรียญหันข้างดูง่ายนะครับเป็นเหรียญกลมครับพี่นะครับเหรียญกลมอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับพี่ นะครับเหรียญกลมด้วยนะอาจารย์ฟั่นปี17นะครับเหรียญกลมนะพี่นันนะครับครบรอบ75 ปีนะครับปี17ครับพี่สกลนครจ๋าเหรียญแท้ดูง่ายนะครับช้ำหน่อยแต่ได้พุทธคุณแน่นอน 100% ครับพี่300 บาทนะครับผมว่าราคา300กับพระแบบเนี้ยน่าแขวนและน่าใช้นะครับใช่ไหมน่าแขวนและน่าใช้ครับพี่ไปกันต่อนะครับองค์นี้ จริงๆเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆดูเป็นจะเป็นของหลวงปู่นาคหรือจะเป็นของบางขุนพรหมพี่ลองช่วยผมพิจารณานะเป็นพระบ้านนะพี่เนี่ยลองดูดิ เนี่ยเป็นหลวงปู่นาคหรือจะเป็นบางขุนพรหมแต่คาบแบบปึ๊กเลยนะเดี๋ยวผมส่องให้ดูคาบเนี่ย คาบสวยงามมากครับพี่นะครับพี่ๆจ๋าคาบสวยงามมากเอางี้ว่าผมตีแบบเบาๆนะครับผมว่าน่าจะเป็นทางโซนของหลวงปู่นาคหรือเปล่าโอ้โหแล้วดูโซนเนื้อนะครับแห้งไปด้วยมวลสารนะครับพี่ๆจ๋าแห้งไปด้วยมวลสารครับพี่เอา300 บาทนะครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับพี่นะครับขอเป็นหลวงปู่นาคแล้วกันเนาะนะครับอาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้นะครับใครที่จำพิมพ์แม่นๆนี่ได้เปรียบสุดๆนะครับใครที่จำพิมพ์แม่นๆนะได้เปรียบแบบสุดๆนะครับสำหรับองค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระปิตานนะครับหลวงพ่อป้องวัดหลุมดินหรือเปล่าหรือจะเป็นหลวงปู่ดีวัดบ้านยางครับพี่นะครับพิมพ์ข้าวต้มมัด เห็นไหมสวยโดดเด่นและเป็นธรรมชาตินะครับรอยยันเดิมครับพี่ดูรอยแทงดิดูรอยแทงนิ้วดิพี่นะจะยัดให้เขาไม่ใช่มันก็ไม่ได้แล้วล่ะนะครับแทงนิ้วเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้พี่ดูดิการเก็บนิ้วการเก็บโลหะต่างๆ300 บาทราคาเนี้ยผมว่าเป็นราคาที่แบบเนาะศึกษาและสะสมนะครับแล้วก็องค์ต่อไปครับพี่องค์นี้จะเป็นว่าพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ยังไงก็หนีไม่ออกครับพี่คาบแน่นจริงนะครับคาบแน่นคาบเก่าคาบเดิมครับพี่นะครับสำหรับสมเด็จบางขุนพรหมนะพี่นะนะครับพี่ดูคาบเนี่ยเป็นชั้นเลยเนี่ยคาบฟองเต้าหู้เนี่ยคาบร่องรอยการลงกุนะครับพี่ฮะคาบร่องรอยการลงกุกับพี่คาบฟองเต้าหู้ขึ้นมาเป็นฟองขึ้นมาเป็นไข่ขึ้นมาเป็นชั้นเลยพี่ นะครับมวลสารชัดเจนครับพี่300 บาทนะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับพิมพ์ใหญ่เอา300พระหูยานนะครับหูยานองค์นี้ต้องขอเอ่ยคำว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะพี่นะสำหรับพระหูยานครับพี่ หูยานลพบุรีนะ องค์นี้ผมไม่มั่นใจว่าเขาลงเหมือนจะเป็นการลงรักหรือเปล่านะครับเหมือนจะเป็นการลงรักหรือเปล่าพี่นะเป็นร่องรอยเหมือนเขาลงรักเพื่อรักษาพื้นผิวไว้อะ เห็นไหมเนี่ยเหมือนเป็นร่องรอยการลงรักอะพี่นะคล้ายๆเป็นรักน้ำเกี้ยงอะ หูยานลพบุรีนะเอา300พี่พิมพ์ลพบุรีชัดๆเลยหน้าตาแบบนี้ไม่มีที่อื่นครับพี่นะเป็นพิมพ์หน้ายักษ์นะลพบุรีพี่300 บาทนะครับพระหูยาน นะครับพระหูยานลพบุรีพี่นะครับองค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นสายเขาเรียกอะไรสายวัดเครือวันครับพี่นะครับพี่จ๋าสายวัดเครือวันครับพี่ หลังแบบนะครับอาจจะเป็นหลวงพ่อปานหรือจะเป็นทางหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับเอา300พี่นะร่วมกันพิจารณานะครับนะศึกษาและสะสมไปพร้อมกันอันนี้คืออะไรไม่รู้นะผมไปได้มาเม็ดนึงแล้วก็มีซุ้มกอเนี่ยฝังอยู่ด้านในด้วยนะ ผมก็เลยแปลกใจว่าด้านในเนี่ยเขามีซุ้มกออีกหลายองค์หรือเปล่านะครับเพราะว่าเนี่ยมันเป็นลูกๆนะเนี่ย เป็นลูกๆแล้วด้านในเป็นซุ้มกอพี่ต้องไปกระเทาะเอาเองนะ ได้มาแบบนี้เลย เนี่ยนะครับพี่จ๋าได้มาแบบนี้เลยเอา300 บาทเนี่ยสั้นๆเลยพี่นะผมได้มาอย่างนี้นะเป็นลูกแบบนี้นะเอา300 บาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับองค์นี้ผมดูเป็น คือเอางี้ว่าเป็นพิมพ์หูป่าบ่าเป็นพิมพ์คล้ายๆพิมพ์ฐานแซมอะพี่นะพี่ลองดูนะนี่นะครับพี่จ๋าพี่ลองดูนะนี่นะครับดูดิ เป็นพระเหมือนเป็นพระลงกู่พี่ เห็นไหมเหมือนเป็นพระลงกู่พี่นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนี่นะหูป่าบ่า เนี่ย นะครับเห็นไหมฐานแซมหูประบ่านะครับเป็นพระลงกู่ชัดเจนมากนะครับโอ้300 บาทนะครับฐานแซมหูป่าบ่าพี่ลองพิมพ์เข้ามาดูได้เลยนะครับมันไม่ค่อยได้พบเจอนะพี่นะมันเป็นพระที่เขาเก็บอะนะครับเนี่ยสิ่งอย่างเงี้ยเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้เจอพี่ฐานแซมนะ300 บาท นะครับฐานแซม300นะครับนางพญาพี่ องค์นี้สวยจริงสำหรับ นางพญาพี่นะพิมพ์เล็ก ที่ดูเนื้อเนี่ย ฉ่ำเก่าลึกปึกปัก นะครับสำหรับนางพญานะ300 บาทนะครับนางพญาแล้วก็อันนี้เป็นชุดครับพี่นะครับอันนี้เป็นชุด มีล็อกเก็ตนะครับพี่อยากเอาล็อกเก็ตพระสดดูง่ายๆเลยพี่นี่พระมงคลเทพมุนีนะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อสดมากับพระผงของขวัญปากน้ำนะครับอันนี้อยู่ในเลี่ยมเดิมมาก่อนนะดูดิเป็นเม็ดมวลสารเลยพี่ นะครับและด้านหลังอันนี้มีเทียนนะพี่นะพระอยู่ในกรอบเนี่ยนะครับพระอยู่ในกรอบทองเก่านะครับผมเอาคู่นี้นะ เอาไป300นะครับแบ่งปันพุทธคุณนะพี่นะนะครับสำหรับสมเด็จพุทธสำหรับพระผงของขวัญนะพี่นะนะครับกับรูปหลวงพ่อสดนะครับแบ่งปันพุทธคุณเนี่ยนะพี่นะเอาไป300 บาทนะครับคู่นั้นจัดให้เลยนะครับในราคาเบาๆนะครับ <coughs> นะองค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นฐานแซมครับพี่นะครับองค์นี้เป็นฐานแซมวัดระฆังนะครับอยู่ในตลับพร้อมแขวนพร้อมใช้พี่ นะครับพี่จ๋าอยู่ในตลับพร้อมแขวนพร้อมใช้นะครับสำหรับฐานแซมวัดระฆังนะ สวยงาม นะครับดูดิเห็นไหมสวยงามครับพี่นะมวลสารเป็นเม็ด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 เลยพี่ ฐานแซมวัดระฆังเอา300 บาทนะครับฐานแซม นะครับวัดระฆังครับพี่ไป300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับเป็นรูปหล่อนะครับพี่ๆเป็นรูปหล่อเก่านะครับเดี๋ยวผมดูให้นะนี่เดี๋ยวผม เอาออกจากซองให้เลยนะครับเป็นรูปหล่อองค์นี้มีร่องรอยการลงรักด้วยพี่นะเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาร่องรอยการลงรักดำไว้ด้วยนะครับขี้ตาสามชายเนื้อเก่าจริงพี่โลหะเก่าถึงยุคครับพี่ เห็นไหมโลหะเก่าถึงยุคมีคราบร่องรอยการลงรักไว้ด้วยนะ เอาพี่ลองดูดิเนี่ยเห็นไหมมีร่องรอยการลงรักไว้ด้วยนะครับเอา300แล้วกันพี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตา300 บาทนะครับอันนี้เป็นเส้นด้ายนะครับพี่จ๋าอันนี้น่าจะเป็นเส้นด้ายของบางขุนพรหมพี่ องค์นี้อย่าบอกนะมีละอองทองด้วยไหมนะครับตามซอกแขนตามซอกเท้านะครับมีคราบละอองทองด้วยพี่ นะครับตามซอกแขนตามซอกเท้านะครับเนื้อหาชัดเจนนะครับพี่เนื้อหาชัดเจนครับพี่ สำหรับพิมพ์เส้นด้าย เส้นด้ายเอา300นะพิมพ์เส้นด้ายนะ300 บาทนะครับพิมพ์เส้นด้าย300องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับเตารีดนี่เนื้อไม่ต้องพูดถึงพี่เนื้อเก่าแห้ง ดูเนี่ย เก่าแห้งแล้วมีความจัดจ้านนะครับสำหรับหลวงปู่ทวด นะครับอันนี้เป็นเตารีด05นะครับพี่จ๋าเตารีด05 300 บาทนะครับเตารีด05เนื้อแดงนิยมนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่ สำหรับองค์นี้ผมดูเป็น วัดระฆังนะพี่นะแก่ตังอิ้ว นะครับผมดูเป็นวัดระฆังครับพี่นะครับเนื้อแก่ตังอิ้วแต่มวลสารด้านในเนื้อนะพี่นะเป็นก้อนเลยนะครับเขาเรียกว่าอะไรก้อนพุทธคุณนะพี่นะก้อนมวลสาร เห็นไหมก้อนมวลสารเนี่ยพี่ นี่เป็นก้อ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 นเลยพี่ เห็นไหมเป็นก้อนก้อนก้อนเลยพี่นะครับเป็นก้อนมวลสารนะ เอา300 บาทนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์สุดท้ายนะ300 บาทนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ